ยารักษาคีลอยด์หรือแผลเป็นมีแค่ยาฉีดสเตียรอยด์เท่านั้นเหรอ
การรักษาแผลเป็นและคีลอยด์ยังเป็นเรื่องที่ท้าทายมากสำหรับวงการแพทย์ในปัจจุบัน
ท้าทายไม่ท้าทายก็ลองดูสิคะ มีประชุมระดับ international นานาชาติ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 5 แล้วนะคะ
แต่ว่าจากงานประชุมวิชาการล่าสุดนะคะ ที่หมอและหมอฟางเนี่ยได้เข้าไปประชุมมานะคะพบว่ามียาหลากหลายตัวมากเลยค่ะ ที่คุณหมอจากต่างประเทศนะคะ นิยมใช้กันแล้วก็ให้ผลการรักษาที่ดีมากค่ะ
แต่ละตัวเนี่ยนะคะก็มีงานวิจัยนะคะ รับรองมากมายค่ะ ซึ่งจะมียาอะไรบ้างเรามาดูกันเลยค่ะ ตัวที่ 1 เลยก็คือ botulinum toxin หรือ Botox ค่ะ 2. ยาในกลุ่ม calcium channel blocker 3. ยาในกลุ่มเคมีบำบัดในกลุ่มผู้ป่วยมะเร็ง 4. ยาสลาย hyaluronic acid ค่ะ 5. ยาต้านภูมิคุ้มกัน 6. ยาในตระกูลฝิ่นค่ะ 7. ยาต้านการอักเสบ 8. ยาห้ามเลือดบางชนิด 9. ยารักษาเชื้อราบางตัวค่ะ และ 10. วิตามินซีและวิตามินอ e ค่ะ
ซึ่งถ้าถามว่ายาที่หมอกล่าวมาเนี้ยมีในประเทศไทยไหมและมีมานานหรือยังตอบได้เลยค่ะว่ามีใช้นะคะ แล้วก็มีมานานแล้ว แต่ด้วยข้อจำกัดบางอย่างนะคะ เช่น การนำเข้าตัวยา การเข้าถึงของยานะคะ รวมถึงความเชี่ยวชาญของแพทย์ในการใช้ยาเหล่านี้ในการรักษาแผลเนี่ยทำให้ยาเหล่านี้นะคะ ยังไม่มีการขออนุญาตอย.มาเพื่อใช้ในการรักษาแผลเป็นค่ะ ดังนั้นยาในกลุ่มที่หมอกล่าวมาเนี่ยก็จะใช้รักษาตัวโรคเป็นหลักตามโรงพยาบาลรัฐค่ะ หากใครมีข้อสงสัยเรื่องแผลเป็นแล้วก็คีลอยด์เนี่ยสามารถปรึกษาได้ที่ GM Clinic เลยค่ะ